Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พึงสังวร ตำแหน่งประธานกรรมาธิการ ส่งสัญญาณไปยังประยุทธ์ ไม่ได้อยู่ในฐานะนำอีกแล้ว สัญญาณที่มาจากการเลือกตั้งประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติม พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้ง และว่าด้วยพรรคการเมือง คืออะไร คือสัญญาณแห่งความไม่แน่นอน เป็นสัญญาณอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่นอนทางการเมือง ที่นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เคยกางบัญชีเผยจำนวนสส260 เสียง ที่จะให้การสนับสนุนสถานะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ก็ทำท่าว่าจะเป็นเรื่องเชื่อถือไม่ได้ ยิ่งมีสำทับตามมาว่าเป็นตัวเลขในความฝันอันบรรเจิดหรือไม่ จากปากของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งมี 17 สสอยู่ในมือ ยิ่งโยกคลอนความมั่นใจอย่างรุนแรงไม่เพียงแต่ไม่มีใครตอบได้ว่ารายละเอียดของบัตร2ใบในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะดำเนินไปอย่างไร แม้กระทั่งต่อยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปที่จะปรากฏในเดือนพฤษภาคมจะซับซ้อนแค่ไหน ในเมื่อสายสัมพันธ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่ได้มีแต่ภายในพรรคเศรษฐกิจไทย แต่ยังลึกลงไปในพลังประชารัฐหากมองจากการรวมหัวกันคว่ำให้นายไพบูลย์ นิติตะวันต้องร่ำไห้หลั่งน้ำตาด้วยความผิดหวังจากตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการจะมองและประเมินยังไง ต้องมองว่านายไพบูลย์ นิติตะวันยังอยู่ในฐานะตัวแทนครม.มองว่าถูกเสนอโดยนายสมชาย แสวงการจาก 250 สวขณะเดียวกันการที่นายสาธิตปิตุเตชะได้รับเลือกไม่ได้หมายถึงเพียงการผนึกระหว่างกรรมาธิการจากพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านเท่านั้น ที่สำคัญและแหลมคมคือคนเสนอชื่อนายสาธิตปิตุเตชะมีความแนบแน่นกับภูมิใจไทยย่อมเป็นสัญญาณไปยังพลเอกประยุทธ์ความหมายโดยตรงคือการผนึกตัวรวมพลังระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกับฝ่ายค้านมีความเป็นไปได้ความหมายคือพรรคพลังประชารัฐไม่ได้อยู่ในฐานะนำอีกแล้ว บทบาทของภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์จึงมีความสำคัญที่ทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณต้องพึงสังวรอย่างพิเศษ เพราะนี่คือดัชนีชี้อนาคตอันแหลมคมยิ่งสำหรับรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ